มิสเตอร์หมึกคลิปวิดีโอนี้ครับ เพื่อนๆ เห็นอะไรแวบๆไหมใช่แล้วครับผม Christmas present ครับ กล่อง PK ร่างซานต้า ไม่ใช่ซานต้าดินี่คือ PK แคมปัสนะครับผมเป็นปีศาจในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับเพื่อนๆเขามาแล้วนะครับผมและความสามารถ OP มากอ่ะผมไปแอบดูมาแล้วนะครับผม <laughs> อยากได้นะครับ PK ธรรมดาไม่มีขอตัวนี้เลยละกันผู้พัฒนาครับ สุ่มไม่ได้นะครับให้เพื่อนๆดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับผมโอกาสในการออกเขาอยู่ที่ 0.5 นะครับผมเปอร์เซ็นต์เนี่ยว่าได้ยากแล้วนะครับผมแต่ในส่วนของการฟาร์มคุกกี้นั้นยากกว่าอีกนะครับทุกคนผมมองในมุมมองของผู้เล่นใหม่ไงถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือเล่นมาสักพักหนึ่งแต่ยังไม่ได้มี unit ที่ OP มากนะครับการที่เราจะฟาร์มคุกกี้ให้ได้เยอะๆเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับลากยาวไปได้ wave ที่ 50 ในส่วนของ Endless นี่ก็เก่งมากแล้วนะครับผมไปได้ถึง100นี่ก็โอ้โหมันเป็นอะไรที่ยากอะเอาตรงๆนะครับสำหรับผมอะผมทำได้เพื่อนๆแต่ว่าคนที่เขาไม่ได้มี unit แบบอย่างเราอะนะครับมันยากนะครับก่อนหน้านี้ผมสุ่มไปประมาณ4กล่องนะครับได้ในส่วนของ Frost หมดเลย <laughs> ไม่ได้2ตัวนี้นะครับผมอยากได้ PK ร่างแคมปัส <laughs> ไม่เป็นไรนะครับทุกคนคลิปนี้เรามาดู Frost ก่อนก็แล้วกันนะครับกับ Frost Plushtrap นะครับผมที่เป็นระดับ Secret ประเภท Splash Slow ครับผม damage เริ่มต้น 3,000 up max 6,000 ครับรัศมีการโจมตี 20 up max 25 cooldown 3 วิ up max 2.5 นะครับผม damage ค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าตัวเนี้ยถ้าเทียบกับในส่วนของตัวเฟดดี้ฟอสแบร์นะครับผมใกล้เคียงกันเลยอะนะครับเพื่อนๆทำไมถึงบอกว่าใกล้เคียงเพราะว่าในส่วนของคุกกี้ที่ใช้ในการแลกกล่องออกมาเนี่ยราคาก็สูงนะ 20,000 นะครับผมและที่สำคัญมันเป็น limited ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะฟาร์มได้มากสุดกี่กล่องนะเพื่อนๆจริงๆอยากเปิดให้ดูแต่คิดว่าไม่น่าจะทันครับเหลือเวลาแค่ 26 ชั่วโมงต้องไปนั่งฟาร์มแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเอาไป enchant กันก่อนนะ Fz Shop ร้านขายตัวละคร map Five Nights Tower Defense Toilet Tower Defense และเกมสุดฮิตอื่นๆร้านมีบริการรับกด game pass rate 6ทุก map เติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับมาครับเรามาดูความสามารถของเขาภายใน map กันครับผมเพื่อนๆเราจะเลือกด้านขวานะครับผมนั่นก็คือ Night ถ้าเพื่อนๆอยากได้ในส่วนของกล่องก็เลือกด้านซ้ายกล่องเนี้ยจะ drop เจ้า snowman นะครับผม snowman ที่เพื่อนๆเห็นใน Trading Plaza เลยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่ผมขอเลือกด้านขวาก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าต้องการฟาร์มคุกกี้วิธีการฟาร์มคุกกี้จริงๆมันมีอีกแบบหนึ่งก็คือการทำ quest นะครับผมไม่ต้องเล่น Endless ก็ได้เยอะเหมือนกันแต่เน้นไปที่ quest นะครับแต่ว่า quest เขาก็มีจำกัดรายวันด้วยนะครับผมในส่วนของ game pass นะเพื่อนๆพยายามเก็บ XP game pass ให้ได้เยอะๆก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ฟาร์มคุกกี้ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มี unit OP มากมาเล่น Endless ไปได้ไกลไม่ค่อยไกลมากอะนะครับผมแต่ถ้ามีเพื่อนมาช่วยกันหลายคนก็มา Endless ก็น่าจะดีกว่านะผมว่านะมาช่วยกันทำ damage มันก็น่าจะผ่านง่ายกว่าแหละครับ Frost Plushtrap ครับเขาใช้เหรียญในการเรียกออกมาใช้งานอยู่ที่ 3,500 นะครับผมจะวางเขาไว้บริเวณจุดไหนดี เพราะว่ารัศมีการโจมตีอัพไม่ max งั้นวางแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมโอเค นี่คือ character ของเขานะครับผมต้องบอกว่า character น่ารักมากนะครับเป็นตัวน้องบอนนี่นะครับผมบอนนี่ร่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆใช่ไหมบอนนี่กับ เจ้า Plushtrap นี่มัน <laughs> อันเดียวกันไหมเฮ้ยแต่ว่าแอนิเมชันน่ารักอะ่ะเป็นการยิงลูกบอลหิมะออกไปนะครับผมลูกบอลที่เขาถืออยู่อะดูดิโอ้โหตัวดูดีมากนะครับผมลองมาดูเหรียญที่ใช้ในการอัปเกรดกันบ้างนะครับเพื่อนๆจากเลเวล1ไป2ครับ 4,000 จาก 2 ไป 3 5,000 จาก 3 ไป 4 6,000 และเขาจะ max อยู่ที่เลเวล4นะครับ damage 7,500 ครับรัศมีการโจมตี 31.3 cooldown 1.875 บวก buff ในส่วนของ Wither เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะได้บวก damage กับรัศมีการโจมตีเพิ่มขึ้น 25% แล้วก็ลบ cooldown 25% นะครับทำให้ตีเร็วขึ้นนั่นเองเพื่อนๆ limit ในการวางอยู่ที่ 3 นะครับผมเป็นตัวในช่วง กลางๆเกมนะครับ 3,500 เนี่ยถือว่าเรียกออกมาใช้งานได้ประมาณช่วงกลางๆมาทางต้นนะเพื่อนๆก็คือไม่ใช่ช่วงปลายอะนะครับผมถ้าเป็นท้ายเกมเนี่ยมันจะต้องหลักหมื่น up ขึ้นไปนะ วางเขาเป็นสามเหลี่ยมเมอร์บิด้าเลยนะครับผม <laughs> เขาเป็นประเภท splash ใช่ไหม splash ไหมทุกคนเมื่อกี้อ่ะลองสังเกตดูตรงนี้ครับเพราะว่าตัวต้นเกม slow เราตีไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับผม splash ไม่เอ่ยเขาออกมาทีละตัว เดี๋ยวต้องรอผ่านบอส wave ที่ 20 ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงนะครับเพื่อนๆตัวนี้โอ้โห splash ของแท้เมื่อกี้เห็นไหมครับ splash แล้วก็ slow ด้วยใช่ป่ะ splash slow ดิที่เราอ่านเมื่อกี้นี้ตอนหน้าเข้าเกมอ่ะเพื่อนๆใช่ไหม ต้อง slow ด้วยนะครับผมโอเคตีไปเขาตีแรงอยู่นะ damage 7,500 นี่มันเท่ากันกับเจ้าคาวแท็บเลยนะครับผมของอีเวนต์ฮาโลวีนถ้าใครจำได้ตัว exclusive นะครับเพื่อนๆตัวนี้ damage ใกล้เคียงกันเลยอ่ะแล้วก็มีในส่วนของตั้งค่าด้วยนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดกับเพื่อนๆนะตั้งค่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าผู้พัฒนาเขาปรับระบบใหม่หรือว่ามันเป็น bug ยังไงในส่วนของ auto skip นะครับผมถ้าเราไม่ได้เปิด auto skip ไว้ใช่ไหมนะครับเพื่อนๆแล้วมาเล่นตอนแรกอ่ะนะครับใน wave ที่ 1 ถึงประมาณเกือบ100ครับประมาณ 80-90 ประมาณเนี้ยมันจะ auto skip ให้เองนะครับผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็น bug หรือว่าเป็นระบบที่เขาทำมาใหม่นะครับผมแต่ถ้าช่วง wave 100 ขึ้นไปอ่ะเอาที่ผมชัวร์ๆเลยก็แล้วกันก็คือ wave ที่ 100 ขึ้นไปถ้าเราไม่ได้ auto skip มันก็จะไม่ auto skip ให้นะครับผม แต่ถ้าเรา auto skip มันก็จะ auto skip นะครับและตรงนี้คืออะไร เพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ามีห้องซานต้าด้วย ฝั่งนั้นไม่เหมือนกันด้วยนะเพื่อนๆสองข้างไม่เหมือนกันนะครับผมข้างนี้มีนาฬิกาข้างนั้นไม่มี <laughs> ดูดิมี Easter egg อะไรผู้พัฒนาใส่อะไรเอาไว้นะครับมีต้นคริสต์มาส แล้วก็เป็นโต๊ะทำงานซานต้า ซานต้าช็อปปะเนี่ย โต๊ะคุ้นๆเหมือนของซานต้าช็อปหน้าล็อบบี้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นโต๊ะซานต้าช็อปเหมือนกันเพื่อนๆ แต่ว่าด้านหลังจะมีแบบชั้นวางของแล้วก็กล่องของขวัญเขาสลับจากเมื่อสักครู่นี้นะครับผม อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เขามาวางตรงนี้นะครับผม ไม่มีอะไรนะ ก็เป็นแบบของประดับ map ที่ผู้พัฒนาเขาใส่มาสวยๆนะครับผม แต่ผมชอบไฟอะ ไฟตกแต่งเขาทำดีนะเพื่อนๆ ดูดีนะครับผม มันทำให้ map น่าเล่นน่ะ เรามาลุ้นกันดีกว่าเพื่อนๆ ว่าทีมของเรานั้นจะลากยาวไปได้ไกลแค่ไหนครับผมกับ Frost Plushtrap ครับผมจะจิ๋วแต่แจ๋วหรือเปล่านะครับผมสำหรับเจ้านี่เพื่อนๆ แต่ว่า character น่ารักดีนะ ชอบเวลาโจมตีเนี่ย เป็นแบบยิงลูกบอลออกมาเห็นชัดเลยอะนะครับผม ถ้าเป็นพวกตัวเก่าๆก่อนหน้านี้พวก exclusive ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างเงี้ยเอฟเฟกเขาไม่ได้มีอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้คือแบบเห็นเอฟเฟกการโจมตีแบบชัดเจนเลยนะครับ เหมือนผู้พัฒนาเขาตั้งใจใส่มานะครับ แน่แหละมันเป็นของ limited ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้แนะนำให้รีบทำนะครับผมอยากให้ได้กันทุกคนเพราะว่ามันเป็น limited นะครับ มันผ่านไปแล้วมันหาอีกไม่ได้นะ บอส wave 110 ครับผมขอเอา auto skip ออกแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเคลียร์บอสไม่ได้นะทุกคนครับ บอสจะหลุดเข้าฐานก่อนนะครับผมโอเค auto skip ยังไม่ต้อง ผมเพิ่มเติมนิดนึงเพื่อนๆสำหรับใครที่ใช้เกฟลอดฟ็อกซี่เหมือนกับผมนะครับตำแหน่งในการวางที่ดี ถ้าวางตรงต้นคริสต์มาสได้ อันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แต่ของผมอะด้วยความที่ว่าทีมเราเน้นไปทาง damage ใช่ไหมแล้วก็เราไม่มีพวกตัวเล็กๆที่ damage เยอะๆนะครับ ก็จะมีแต่ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ hitbox เขามันจะใหญ่นะครับ มันจะทำให้วางค่อนข้างยากนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีตัวเล็กๆ แล้วก็วางเก็บหลอดฟ็อกซี่ได้ไว้ตรงต้นคริสต์มาสอันนี้จะดีมาก เพราะเวลาเขา summon ออกมาครับเขา summon ออกมาเนี่ยมันจะไม่ตรงตัวเขาเป๊ะๆนะ มันจะเยื้องกับตัวเขานิดนึงมาบริเวณจุดด้านหลังที่เขาอยู่เห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมเขา summon ออกมาตรงนี้จุดที่ผมอยู่ไม่ได้ summon ออกมาจากตัวปุ๊บเดินออกมาแบบนี้ไม่ใช่นะครับผมเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราวางตรงต้นคริสต์มาสได้ก็จะดีและอย่างหนึ่งคือรัศมีการโจมตีเนี่ย เกือบครอบคลุมนะครับผมอันนี้เป็น buff shadow นะ จะดีกว่านี้มากถ้าได้ในส่วนของเวนเจียนนะครับผมแต่ผมจะไม่เสี่ยงสุ่มนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวหมด soul เยอะ <laughs> เราไม่ได้มี soul เยอะขนาดนั้นนะครับโอเคอุ้ยลากยาวมาได้ถึง wave ที่112แล้วอะ auto skip ไปเลย110ได้นี่ก็เก่งมากๆแล้วนะครับผม ไปไปมามา120ด้วยนะครับผมเพื่อนๆว้าวขอแค่เคลียร์บอสนี้ได้ก็โอเคแล้วแต่เห็นเพื่อนๆบอกมาว่าคือเราสามารถกดออกได้เลยนะครับผมกดออกตรงเนี้ยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของของที่ได้ในเอเลสนะแต่ผมจะไม่เสี่ยงกันแล้วกัน <laughs> ผมก็ยังไม่เคยทำนะเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้วผมจะปล่อยให้หลุดเข้าฐานมากกว่านะครับผมกันไว้ก่อนนะครับผมไม่รู้ว่ามันแบบบางทีมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไงคือเรากันไว้ก่อนดีกว่านะครับผมขอแค่เคลียร์บอสตัวนี้ได้ เราก็จะได้คุกกี้เพิ่มโอเค เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราก็ auto skip ปล่อยหลุดเข้าฐานได้เลยนะครับ เพื่อนๆได้คุกกี้มา ถ้าเราฟาร์มก็ครั้งละหมื่นกว่านะครับผม 10 ครั้งก็ได้ต้องฟาร์ม 20 ครั้ง 20 ครั้งก็จะได้ในส่วนของกล่อง 10 กล่องนะครับผมเพราะว่า 200,000 คุกกี้ใช่ไหมอันนี้ตีเป็นเลขกลมๆนะครับผมหมื่นกว่าประมาณเนี้ยนะครับทุกคน และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอตัวไปฟาร์มก่อนสำหรับเจ้า Plushtrap เนี่ยผมไม่มีอะไรจะติเลยนะครับเพื่อนๆความสามารถเขาดีมีเรื่องหนึ่งนะครับผมคือ slow นี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับผู้พัฒนาไม่ได้ระบุมานะครับ เดี๋ยวรอผู้พัฒนาอัปเดตเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ